นั้นไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
นักเรียนเคารพ
ไม่อยากจูบ จำเป็นต้องจูบเหรอวะ
ไปไหนกันเนี่ยวันเสาร์ โอ้ ไงดีอ่ะ เป็นไรติ
รองเท้าขาดอ่ะ
ไหนซื้อใหม่ดีกว่ามั้งเออขาดขนาดนี้
ซ่อมได้อีกอ่ะ
ไปพวกเราอยู่รองเท้าขาดอย่างนี้แหละ
ใช่
งกเนาะ เออไม่ยอมซื้อใหม่
ไม่เป็นไรมั้งไปยืมกาวครูติดก็ได้
เอองั้นไป
ขออนุญาตค่ะ
เข้ามาได้
หนูจะมาขอยืมกาวค่ะ อาจารย์มีกาวหรือเปล่าคะ
มีกาวหรือเปล่ากาวเรามีแต่ว่าเธอจะใช้ทำอะไร
เอามาซ่อมรองเท้าค่ะรองเท้าขาด
อ๋อรองเท้าขาด ถ้าแก้ขัดไปก่อนนะน่าจะใช้กาวนี้ได้
เสร็จแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราเอากาวไป
เดี๋ยวมานะ
ไปก่อนนะพรุ่งนี้เจอกัน
บ๊ายบาย แม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ แม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ แม่ วันนี้รองเท้าหนูขาด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกเอาเงินแม่ไปซื้อนะลูกจะมีรองเท้าใหม่ไปโรงเรียน
ค่ะ ขอบคุณแม่นะคะ งั้นเดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวก่อนนะ
วันถ้าวันฉันมีวันไหนฉันมาคืนนะจ๊ะ
ได้จ้ะได้จ้ะ เก่งนะ รองเท้าขาดแล้วรู้จักเอามาซ่อมไม่เหมือนเด็กสมัยนี้บางคนไม่รู้จักมาซ่อมพอขาดแล้วทิ้ง ไม่สงสารพ่อแม่มั่ง หาเงินหาทองยากลำบาก ครับ
เท่าไหร่เหรอคะ
20 บาทครับ ขอบใจนะ
จ้า แล้วรองเท้าของลูกล่ะ
หนูไม่ซื้อแล้วค่ะ
หืม
หนูดูจากสภาพรองเท้าแล้วมันพอจะซ่อมได้ แล้วก็เงินที่เหลือจากการซ่อมรองเท้า หนูก็ไปซื้อกับข้าวค่ะ นี่คือเงินที่เหลือทั้งหมดนะคะ หนูคิดว่ามันสำคัญสำหรับแม่มากกว่าหนูนะคะ
ดีแล้วล่ะลูก ที่ลูกรู้จักประหยัดรู้จักใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็น จำไว้นะลูกนะ คนเราถ้าไม่รู้จักพอ ต่อให้มีเงินมากขนาดมหาเศรษฐี มันก็ไม่พอสำหรับเรานะลูก
ค่ะแม่ หนูจะจำไว้นะคะ
จ้า
รองเท้าเราผิดระเบียบอาจารย์ไปแล้วอะเราไปขอยืมเพื่อนเขาไม่ให้เลยนะเราขอยืมหน่อยนะ
แล้วเธอจะใส่ได้เหรอเอาอย่างเงี้ย
น่านะขอนะ ขอบใจมากเดี๋ยวเจอกัน
เสร็จหรือยังล่ะ
เสร็จแล้วแหละดีนะที่เธอให้ยืมรองเท้าไม่งั้นเราแย่แน่ๆเลยอะ
ไม่เป็นไร
เป็นไงล่ะ เห็นคุณค่าของรองเท้าคู่เก่าแล้วหรือยัง
เราคิดได้แล้วแหละ ขอบใจนะที่ให้ยืมวันหลังเราจะไม่ดูถูกใครง่ายๆแล้วแหละ